สวัสดีค่ะ ที่นี่ตลาดพันทิพย์งามวงวานนะคะ ที่นี่ร้านชาลีสมูทตี้ค่ะ ร้านของ Anne เองนะคะ มีผลไม้มากมาย ผลไม้สดให้เพื่อนๆเลือกนะคะคือถ้าเกิดว่าลูกเพจเนี่ยใครสนใจอยากจะสั่งคนที่อยู่ในพิกัด พันทิพย์งามวงวานเนี่ย ก็มีเอ่อฟู้ดแพนด้านะคะ ชื่อร้านชาลีสมูทตี้ค่ะเพื่อนๆ นอกเหนือจากการเมืองนะคะเพื่อนๆทุกคน มาตลาดผลไม้เยอะ น่าเอามาปั่นค่ะ ก็เนี่ยผลไม้ผลไม้สดๆปั่นค่ะ จะขายดีมากเลยนะคือ ก็จะมี รับรองว่า มีหลายเมนูค่ะ มีเมลอน มีมะม่วง มี มีเลมอน มีเสาวรส มีส้ม มีกล้วย มีกีวี มีอะโวคาโด มีองุ่นค่ะ แล้วมี สตรอเบอรี่ ค่ะ เมนูก็จะเป็นประมาณนี้ เมนูเก่าแล้วยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปทำใหม่เลยค่ะ หาลูกค้าเผื่อว่าอันนี้จะมีแบบลูกเพจที่อยู่บริเวณพันทิพย์งามวงวานเนี่ยค่ะ เข้ามาอุดหนุนได้นะคะ บีทรูทค่ะ ทำกันสดๆอย่างนี้นะคะ วันต่อวันเลย ผลไม้ก็จะได้กินแบบสดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ เมยันเนี่ยเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่เชอร์รี่มะนาวนะคะ เมนูนี้จะลดความดัน ลดความดัน แล้วก็ถ้าเป็นผลไม้ ผักผลไม้ที่มีรวมๆกันผลไม้หลากสีแบบนี้ค่ะ ประโยชน์จะเยอะมากนะ ความดันเบาหวาน แล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดอะไรพวกนี้ช่วยช่วยช่วยได้เยอะค่ะเพื่อนๆ ฝรั่งสดๆ ใหม่ๆเลยค่ะ แม่จ๋าเอาแตงโมปั่น มากินมากินเลยอายว่างวันไหนมามาเลย เลี้ยงเลี้ยงน้องอาย น่ากิน ของ เยอะมากเลยใช่แล้วใช่แล้ว ของมันจะต้องแบบลูกค้ามาอยากกินอะไรต้องได้กินอ่ะ ขายดีนะ สาเหตุที่ที่ไปม็อบช้าก็เนี่ยต้องเตรียมของเนี่ยค่ะ มะพร้าว เฉาะมะพร้าวทำผลไม้เตรียมของค่ะเพื่อนๆเพราะตอนนี้มีมีแค่ร้านเดียวนะ แต่อีกไม่ช้านี้ประมาณวันพฤหัสเนี่ยจะขายอาหารเหนืออีกลองผิดลองถูกมันไปอย่างเงี้ยค่ะ คือ ปกติเนี่ย ขายที่พันทิพย์ค่ะคุณ ห้าจี พันทิพย์งามวงวานค่ะตรงนี้เลย ง่ายๆเลยเข้ามาหน้าตลาดเนี่ยจะอยู่ตรงฝั่งร้านมุมเลยค่ะฝั่งศาลพระภูมินะคะ ทางลงรถเนี่ยค่ะทางที่รถลงนะคะ จะมีทางเข้า เอากัญชาปั่นเอ๊ เคยมีคนเอาใบกระท่อมมาให้ปั่นด้วยนะปั่นได้หมดขอให้บอกขอให้ลูกค้าบอกแต่ว่าถ้าเป็นกัญชากับใบกระท่อมนี่ขอแนะนำว่าให้เอามาเองนะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตหมดอีกแล้วเหรอ อ่ะ อันอันนี้จะเป็นเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ เข้มข้นนะคะ เกือบเต็มแก้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตอนถ้าไปกินที่อื่นเนี่ย กิโลเนี่ยเขาจะแบ่งกันได้ประมาณสิบแก้วแต่ร้านของ anne เนี่ย กิโลนึงเนี่ยแบ่งแค่ หกแก้วเท่านั้นค่ะ ถามหาความเข้มข้นต้องต้องมาร้าน ร้านชาลีสมูทตี้นะคะ กินแล้วมันถึงค่ะมันถึงจริงๆ ไม่หวงผลไม้เนี่ยค่ะอัดกันเต็มเต็มแก้วเลย มียันกีวีนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นหน้าสตรอเบอรี่สดเนี่ยก็จะใส่สตรอเบอรี่สดให้ด้วย อัดเต็มเต็มค่ะเต็มแก้วเลย อะโวคาโดก็มีนะคะอะโวคาโดจะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุด รอมะม่วงปั่น กีวีเงินทอนค่ะขอบคุณนะคะ ขายของตลาดนี้จะมีของขายเยอะมากนะและนี่จะเป็นน้ำพริก เพราะว่า โพสเอ่อไลฟ์ยั่วๆให้เพื่อนที่อยู่บริเวณ บริเวณใกล้ๆกับพันทิพย์เนี่ยค่ะให้ให้ให้มาให้มาเดินเที่ยวกัน นอกเหนือการเมืองนิดนึงนะ อยากจะหาทำแบบ ไปหาของร้านอร่อยอร่อย ค่ะไปโอ้ยขอโทษค่ะ นี่ร้านหมูทอดร้านหมูทอดนี่ฝ่ายประชาธิปไตยนะคะ นี่ ปลาหมึกพามาดูปลาหมึก ไม้แบบไม้แบบควายควายเลย ไม้ละไม่ถึงร้อยค่ะ
ไข่แยกเลยนะคะ
จะขายดีมากนะร้านเนี้ย นี่จะหมดแล้วค่ะเวลายังไม่ปิด น่ากินอย่างนี้เลยนะ น้ำจิ้มแบบเยอะเวอร์ นี่ก็จะเป็นราคาค่ะอันนี้ไข่ปลาหมึกเนี่ย ไม้เบลอเลยสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆนี่ไข่ปลาหมึกนะฮะ สามสิบเอง นี่ดูดูฝ่ามืออันนี้ใหญ่มากค่ะ อันนี้ไม้ละร้อยก็จะเป็นหนวด หนวดปลาหมึกแล้วจะเป็น ปลาหมึกอะไรไม่รู้ไม้ละแปดสิบ ไม้ใหญ่ค่ะเพื่อนๆว่าแล้วเจอสักสองไม้
ไม่ค่ะใส่
พี่เอานี้เดี๋ยวพี่มาเอานะ ร้านน้ำปั่นร้านน้ำปั่น ตลาดนี้นะคะเพื่อนๆใครสำหรับคนที่คนที่ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คิดว่า หาที่ขายของเนี่ยอยากจะ อยากจะแนะนำนะ แพงจริงค่ะวันละเจ็ดร้อยแต่ว่ากำลังซื้อดีค่ะ ไปม็อบได้ก็เพราะร้านนี้เลยค่ะชาลีสมูทตี้ค่ะ พาไปดูตลาดนี้มีของอร่อยๆกินเยอะนะแล้วก็ส้มตำ เออไม่ได้กินหลายวันแล้วไปพาไปดูร้านส้มตำร้านนี้ก็ส้มตำประชาธิปไตยนะคะเพื่อนๆ เอาตำบักถั่ว ไม่หวานไม่เผ็ดมาก ใส่กุ้งให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวมาเอา ขายดีไหมวันนี้ <laughs> ถามว่าแม่ค้าที่มาขายในตลาดเนี้ยขายลักษณะอย่างเงี้ย ค่าที่วันละเจ็ดร้อยเพื่อนๆว่า แล้วขายมาที่นี่ประมาณ สองปีแล้วนะแต่ละร้านสองปีกว่า อันนี้เนี่ยเกือบสามปีแล้วค่ะมาอยู่ตลาดนี้ โอเซอยู่ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยก็ลูกค้าก็จะเข้าอย่างเงี้ยปั่นรัวๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อน แม่นี่แม่แอนขายพวก อกไก่ปั่นสิ ไปนู่นเลย เดี๋ยวลูกจะเปิดร้านปั่นสลิม เนาะ อันนี้ก็ร้านประชาธิปไตยอ่ะ เนี่ยขายลูกชิ้น พาไปดู ปลาเผา ตัวละร้อยนะคะเพื่อนๆอันนี้ที่ตลาดเนี่ย ตัวเบิ่มเลยค่ะ ตัวละร้อยน่ากินค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนนะ ไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำนี่ โอ้ยน้ำลายไหลพี่แอนนี่ ปลาหมึกอ่ะน่าโดนนะ ก็มีอาหาร เนี่ย มาอย่างนี้ก็น่ากินน่ากินนะ
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สด ชวนเพื่อนมากินของในตลาด อันนี้ขนมครกญี่ปุ่น อันนี้ยำนี่ ยำทะเล
ถามได้นะครับ
อันนี้หมดปลา ปลาทอด นี่อันนี้ชอบกินอันนี้มากที่สุด กินไม่เคยเบื่อเลยปลาโอ ปลาหมึกพี่ได้ยัง ใส่ถ้วยนะ นี่ดูเขาใส่น้ำจิ้มกันอย่างนี้เลยนะคะท่วมท่วมเรียกว่า เอา เอาเอาทัพพีมาตักได้เลย <laughs> น้ำ กินเผ็ดๆแล้วก็ไปกิน ปอเขาซื้อปลาหมึกนะคะเขาเขามาต่อแถวยาวๆอ่ะบอกเผ็ดแล้วก็ไปกินน้ำปั่นร้านพี่ด้วยนะ อร่อยที่สุดในสิบโลกบอกงี้
พี่ราดเลยไหมครับ
ครับราดเลยครับ
หวานไหมครับ
ไม่หวาน หกสิบบาท ฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เลียวหลัง
เอาแต่เนื้อขายไหมเอ่ย เอาเนื้ออย่างเดียวไม่เอา
อ่ะหกสิบเนาะ
คิดห้าสิบบาท
ครับผม นี่ น้ำจิ้ม ยั่วยั่ว ร้านนี้จะขายดีมากอันนี้ไม่ต้องมาไลฟ์ก็ได้เพราะว่าของเขาเนี่ย คือร้านอื่นขายไม่ได้ร้านนี้ต้องหมดก่อนทุกวันอ่ะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ยั่ว ร้านสมูทตี้ก็ปั่น ปั่นรัวๆค่ะปั่นรัวๆปั่นแขนหลุด ถ้า การค้าขายของเนี่ยค่ะเพื่อนๆ แค่สะอาดแล้วก็สดแล้วก็ใหม่ เลือกวัตถุดิบดีๆขายได้แน่นอนตลาดนี้ แต่อันนี้ขายผักอ่ะขายได้นะวันหนึ่งประมาณ สี่พัน สี่พันกว่าอย่างเงี้ยแต่มันไม่เหลือไงหักแล้วมันไม่เหลือ ก็เลยจะเปลี่ยนของขาย เศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะเพื่อนๆปกติเนี่ยร้านน้ำปั่นเนี่ยจะเจ็ดพัน แปดพันถึงหมื่นหนึ่งสวัสดีค่ะคุณ Oppo Oppo กินไหม จะบอกว่า ยั่วมากร้อนๆปลาหมึกร้อนๆแล้วเนี่ยมีส้มตำถั่วด้วยนะ อืม อืม ฟินอะ น้ำจิ้มอ่ะ แต่น้ำจิ้มเขาอ่ะ อันนี้เคยขายปลาหมึกนะถ้าอันนี้มามาขายนะ รับรองว่าน้ำจิ้มของอันนี้อร่อยมาก อร่อยกว่านี้ คือรสชาติของน้ำจิ้มอ่ะถ้าเราปั่นอ่ะถ้าเราไม่ห่วงเครื่องอ่ะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจะอร่อย แต่อันนี้เปรี้ยวโดด เปรี้ยวน่าจะเป็นความเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูมากกว่า ก็อร่อยได้แหละ เพราะ เขาใส่น้ำจิ้มปริมาณนี้ถ้าถ้าเขาเอาน้ำจิ้มที่วัตถุดิบที่มันสดๆมา มันคงไม่ไหวอ่ะ มันได้ตรงปลาหมึกอันนี้ไข่ปลาหมึกนะคะปลาหมึกเบิ่มๆเลย ไม้ละเหลือไม้ละยี่สิบห้าเขาลดให้อ่ะคิดดู อืม ปลาหมึกร้านนี้นะรับรองว่าไม่ค้างคืนแน่นอนถ้าถามความสดของปลาหมึก เพราะว่าเขา เก็บก่อนใครเพื่อนนะปกติเนี่ย ทุ่มหนึ่งก็เก็บหมดแล้วขายดีมาก อร่อย ของในตลาดอ่ะมีของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ พาเพื่อนๆมาดูให้หมดครบครบหมดเลยนะ เนี่ย ปั่นไม่หยุดค่ะถ้าฝนไม่ตกอ่ะก็จะประมาณนี้เลยฟิลนี้เลย กินกินไหม อร่อยอร่อย ปลาหมึกปลาหมึก เด้ง กินได้นะลูกตั้งนี่นะ แล้วว่าขายไปซื้อไปเลยค่ะถ้าฝนไม่ตกเพราะกลัวซื้อมาเยอะแล้ววัตถุดิบมันจะค้างมันจะไม่อร่อย นี่เป็นประเภทน้ำพริก
ไปดูก่อนได้ค่ะ
สลัดผัก ที่จะพามาดูร้านนี้น่ากินค่ะแต่นี้ก็คนต่อแถวคิวยาวตลอดเลยนะคะแต่วันนี้ไม่รู้เป็นไรย่างกล่องย่างกล่องปกติคนจะ ไก่ตะไคร้ค่ะไม้ละสิบบาท ก็รสชาติมันจะเหมือนเออเหมือนอะไรนะ เหมือนทอดมันอะ แต่ว่าอันนี้เขาเอามาย่าง พันตะไคร้แล้วก็ย่างอันนี้ค่ะนี่อันนี้ชอบกินมาก ยำหมูยอขออนุญาตนะขออนุญาต ไม่ไม่ไม่ไลฟ์คนขายไลฟ์แต่ของ ชุดละสี่สิบบาทอร่อยมากแล้วเขาทำใหม่ๆทุกวันเลยอันเนี้ยเด้ง หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ หิวเลยกินไหมกินไหมกินไหมออปโป้ พี่ทีเราสั่งสวัสดีครับคุณ Anne และทุกท่านครับ หาทักทาย ปลามีทั้งย่างทั้งนึ่งเลยนะคะอันนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นปลาทับทิมตัวละร้อยเจ็ดสิบแต่แบบตัวแบบวายมาก ตัว ใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะเลย ของหวาน อันนี้ก็เป็นผัดไทยผัดไทยประชาธิปไตยนะคะเพื่อนๆแอร์ถ่ายได้ถ่ายหน้าได้อันนี้ทุกครั้งที่ Anne ซื้อผัดไทยร้านเนี้ยไปที่เรือนจำนะคะ ควักทุนนะคะขอโทษควักทุนตัวเองเนี่ย น้องเขาจะแถมให้ประจำเลยนี่ขอบคุณร้านนี้นะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้ห่อละยี่สิบบาทค่ะ แถมตลอด กุ้งอันนี้กุ้งต้ม ขนมจีบ <laughs> แล้วเปิดฝารู้
อ่าอ่าอ่าเปิดฝาเปิดฝา
อยากโชว์ อันนี้จะเป็นหมู หมูอันนี้เขาเรียกหมูอะไร
หมูสุกี้
หมูซุกี้
สุกี้หอม
เอาหมูซุกี้เอาพันผักแล้วก็เอามาหั่นหั่นจิ้มน้ำจิ้มหน้าตาเป็นอย่างนี้ ก็ขายดีอยู่นะ พี่คิดว่าของขายในตลาดนี้ค่าที่วันละเจ็ดร้อยอ่ะแต่ทุกคนอยู่ได้แล้วก็อยู่กันนานมากค่ะเพื่อน นี่อันนี้เป็นน้ำยาปู น้ำยาปูกับ
น้ำยาหมดแล้วค่ะ
ทอดมันหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ วันนี้เหลือแต่ทอดมัน
แสดงว่าขายดีวันนี้
พรุ่งนี้น้ำยาปูนะครับพรุ่งนี้น้ำยาปูครับ
บอกไล่ไล่ไปซื้อกินอันนี้เสร็จแล้วไล่ไปซื้อน้ำปั่นเลย
ได้ได้
บอกมันเผ็ดต้องไปซื้อน้ำยาเอ้ยน้ำปั่น
แห้งนะคอแห้ง
นี่ยำหมดทุกวันยำเนี่ยขายได้วันละหมื่นกว่าเลยนะ ยำอะไรนะเห็นบอก
ยำถาดนี่
อ๋อยำถาดดูแล้วแต่มันมียำทะเลอ่ะขายเขาไปได้ยังไงสี่สิบอ่ะ
ใช่ทะเล ฮะ
ขายเขาไปได้ยังไงชุดละสี่สิบ
ก็กำไรนิดหน่อยไม่เยอะ
ไม่เชื่อหรอกนิดหน่อยมันต้องได้สิ
ถ้ารวมก็คืออย่างละยี่หมดเลย
อ๋อ
ได้พี่แต่มันไม่เยอะได้สองสามบาท
ก็คือ เออเนี่ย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 ถุงละ ถุงละสี่สิบนะคะเพื่อนๆ อันนี้ปู เนี่ยค่ะปูอิ่มเลยนะคะสี่สิบบาท สวัสดีคุณมูจอมเสียโอม
อันนี้หอยแครงเยอะเลยสี่สิบ
หอยแครงนะคะ ดู
เอาถุงสุดท้ายแล้วใส่
ถุงเบลอเบล่า
ได้นิดหน่อยพี่ไม่เยอะหรอก กำไรนิดหน่อยช่วงนี้ขายแพงไม่ได้หรอก
มีน้ำ น้ำอ้อยสด แล้วก็มีอาหารตามสั่งโอ้อันนี้ยำ เอาเอาค่าเอาค่าไอ้นี่ค่าไลฟ์มา ห้าร้อยเฮียคนนี้เจ้าของตลาดนะคะ เจ้าของตลาดค่ะฝ่ายประชาธิปไตยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงทักทายนะคะเพื่อนๆพามาเที่ยวตลาดที่อันนี้ขายของอยู่นี้แหละค่ะเร็วๆนี้อันนี้จะมาขายลาบ อาหารเหนือนะคะก็จะมีลาบมีน้ำเงี้ยวถ้าจะเป็นวันพฤหัสนี้นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด อันนี้อร่อยมากอร่อยเวอร์อร่อยโคตร มันจะกรอบๆ เคยซื้อไปฝากเพื่อนๆที่ ที่ ที่สันไอสัน อัยการ สูงสุดรัชดาแต่ทุกคนอิ่มแล้วไม่กินก็แบกกลับมากิน ที่บ้านต่อ ข้าวผัดปลาเค็มข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งสารพัดข้าวผัดค่ะ
แซ่บแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานเนื้อแกงอะไร
ก็ แกง วะกับไก่
ที่นี่ เจ้าของตลาดใจดีใจดีมากไม่เคยเรื่องมากไม่เคยเรื่องเยอะอันนี้ก็ได้กินนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นคอนยัดไลท์นะ อันนี้จะเป็นแกงส้มไข่ปลาเต็มเลยค่ะแกงส้มกุ้งแกงส้มปลาทอดแกงส้มชะอมไข่ ขายชุดละหกสิบห้าบาทก็ ขายดีอ่ะ อันนี้ชอบกินอันนี้ บางทีมันเบื่ออาหารปลาเค็มนะคะ กลับไปจิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อย นี่ก็ทอดมันทอดมัน ทอดมันสองสามเจ้าคิดดู นี่ก็ฝ่ายประชาธิปไตยนะคะลูกชิ้น
ถ้าเราพร้อมแล้วคือเสร็จแล้ว กำลังเตรียม พร้อมแล้ว
คืออะไรอ่ะ ลืมถ่ายอันนี้ ลืมถ่ายอันนี้นะ หอยแครงหอยแครงลวกตัวเบลอเบล่าเลยเพื่อนๆ สดๆ ใหม่ๆ นี่ มาเดินตลาดเราได้นะ ตลาดพันทิพย์งามวงวานค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น กระเพาะปลา ก็จะมีข้าวขาหมู ขาหมูอ้วนๆ
เอ่อยู คนเป็นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
<laughs> อยู่ทุกบ้า ปลาหมึกจะหมดแล้ว หากใคร ไม่ ขอจงสู้ต่อไป นางเอาปลาหมึกมากิน นี่วางนี่ กินดิ อร่อยนะเว้ย โว้ย ป้าสั่งส้มตำมาด้วยนี่ ขอตังค์ห้าสิบดิ ตังค์หมดแล้ว ขอห้าสิบให้มาร้อยหนึ่งแง่ น่ารักที่สุด แล้ว ตำตัวแซ่บที่สุดในสิบโลก ห้าสิบบาทนะเพื่อนๆ กินหลายอย่างจ้ะต้องเอาไปแบ่งกันกิน แชร์กัน
แรงไปเลย จะได้ออกด้วยรสชาติ
และพี่โกนะดัดจริตนางไม่กินปลาร้านางก็เลยอด แต่กินกับเด็กๆ
เดี๋ยวพี่กูว่ามัน มันไม่ ไม่แดง แล้วใส่เพราะน้ำแข็งอย่างน้ำแข็งมันไปบัง
เพื่อนๆ ใครมีโอกาสได้มาตลาดพันทิพย์ ฝากร้านสมูทตี้ ของ Anne ด้วยนะคะ รับรองความใหม่ความสดค่ะ ประโยชน์เยอะค่ะ แก้วหนึ่งสี่สิบเนี่ยคุ้มเวอร์
เมลอนญี่ปุ่นเราก็มี ต้นเขียว
สวัสดีค่ะ คุณบอลลูน ถ้ารถยนต์จอดที่ไหนครับ ก็ จอดจอดหน้าห้างได้แป๊บหนึ่งนะ ตำรวจ ตำรวจที่นี่ไม่ไอ้นี่
เมลอนญี่ปุ่น
กลัวไม่ได้เข้ากล้องเหรอ
<laughs> ซื้อไปเติมไป เมื่อกี้มงว่าจะซื้อมาแล้ว แอปเปิลเขียวอ่ะ
ไม่ว่ากลัวไม่ได้เข้ากล้อง
ยูทูบบ้า
ยูทูบบ้า
แม่ยูทูบเบอร์ยูทูบบ้า
มันจะเป็นไอ้
นี่ค่ะเพื่อนๆ
บ้า
เขาบอกว่าแก้วละห้าสิบเนี่ย บางทีอันนี้ก็ใส่ให้ใจดีใส่ให้ลูกครึ่ง สองลูกนะคะ ลูกนี้ซื้อมาจาก แมคโครลูกละ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์เหลือห้าสิบสตางค์นะคะ เนี่ยบางทีก็ไม่ได้เน้นกำไรกำไร เอาลูกค้าไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะ ลูกครึ่งคิดดู ถ้าถ้าถ้าลูกเล็กเจอลูกเล็กหน่อยก็สองลูก แอปเปิลเขียวใช้ของของอันนี้เนี่ยจะใช้ของส่วนใหญ่ ถ้าแอปเปิลเขียวเนี่ยจะใช้ของ แมคโครค่ะ ใช้อย่างดีเลยนะคะ ลูกนี้เนี่ยประมาณสิบเจ็ดบาท แก้วหนึ่งเนี่ยแค่สี่สิบบาท คิดดูว่าคุ้มแค่ไหน ใหม่ๆสดๆกรอบๆ โยเกิร์ตเนี่ยค่ะ วันหนึ่งสองแกลลอน แกลลอนอย่างเงี้ยค่ะ แกลลอนกี่ร้อยลิตรนะ สองกิโลกรัมนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งแกลลอน เออหมดไปแล้วแกลลอนครึ่ง อันนี้จะแกลลอนที่สามที่สาม ไปกินหลายครั้งแล้วครับ Anne ขอบคุณนะคะ ไปกินแล้วชวนเพื่อนมากินด้วยนะคะ ปั่นมะม่วงอร่อยมาก เฮ้ย น่ารักที่สุดเลย หา หาผู้สนับสนุนนะคะ แค่มาช่วยกันซื้อร้านน้ำปั่นของ Anne เนี่ย Anne ก็ไปต่อม็อบได้สบายๆเลยค่ะ ป้ายของเขาแล้วก็มีป้ายไฟเย็นด้วยนะ แฮ่แฮ่แฮ่ ข้าวสารไฟเย็นค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ไปกินส้มตำก่อนนะ คลิปยาวแล้วมันน่าเบื่อ ถ้าอร่อยก็กดไลค์กดแชร์รับรองรับรองรับประกันความเข้มข้น ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เฮ้ยกิน